สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ดร.กัลยาณีนายกเครือข่ายท่องเที่ยวศรีสะเกษค่ะนำเติมพลังบุญสร้างสาญจีหนีโควิด -19 ค่ะ เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ที่วัดป่านนกุดลม ตำบลโพนขวาว อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวศรีสะเกษได้นำเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนพร้อมปัจจัยไทยธรรมไปถวาย ณ วัดป่านนกุดลม เพื่อเป็นการรักษาประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม ที่สืบทอดกันมายาวนานในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาโดยมีพระครูจารุธรรมพิบล พระอาจารย์ราวีจารุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่านนกุดลม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์รับเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนและปัจจัยไทยธรรม ดร.กัลยาณีธรรมจารีกล่าวค่ะว่าได้ถวายคู่เทียนพรรษาเพื่อเป็นพุทธบูชาในช่วงวันเข้าพรรษา แม้ปัจจุบันจะมีญาติโยมนำหลอดไฟฟ้าถ่านไฟฉายมาถวายแทนเทียน แต่เพื่อเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามของชาวพุทธไม่ให้สูญหายและให้เห็นความสำคัญของการจุดเทียนในสมัยก่อน ที่พระสงฆ์เคยอาศัยแสงสว่างจากแสงเทียนในการศึกษาพระธรรมวินัยด้วย และในโอกาสสถานการณ์ของโรคโควิด -19 ระบาดหนัก ตนได้รวบรวมปัจจัยจากญาติญาติคือ ครอบครัวนางสุจารี นายอดิศักดิ์ธนาเลิศวิสุทธิ์ นางสิริกุลว่าที่ร้อยตรีพานุพงศ์สุทธิสาร นางอรไทยนายธรรมนูญศรีวาลัยนายวิเชียรรุ่งวิวัฒน์อนันต์รวมเป็นเงินจำนวน 25,000 บาท มาถวายเพื่อสนับสนุนการสร้างสถูปสารจีศาสนสถานที่สำคัญที่สุด เพื่อให้ทุกคนได้สร้างบุญเป็นการเติมพลังบุญต้านโควิด -19 ให้ประชาชนทั่วโลกพ้นภัย พระอาจารย์ราวีจารุธรรมโมกล่าวค่ะว่าการสร้างมหาสถูปสารจีทางวัดก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องแม้อยู่ในช่วงโควิด -19 ระบาดตอนนี้ทางวัดเตรียมการก่อสร้างแม้ว่าการออกแบบยังไม่เสร็จสิ้นทีมออกแบบยังทำงานโดยมีอาจารย์จากมหาจุฬาวัดชลประทานวัดปัญญานันทารามและนำโดยอาจารย์ประชา ยังออกแบบกันอยู่ ส่วนญาติโยมที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้างก็ถวายเงินมาเรื่อยๆ แม้พระอาจารย์ได้บอกไปเสมอว่า การทำบุญอย่าให้ครอบครัวเดือดร้อน ปรึกษากันก่อน อย่าให้ลำบาก หากมีใจรัก อยากสืบทอดพระพุทธศาสนา จะมีมากมีน้อยก็ไม่เป็นไร บาทเดียวก็ถือว่าได้ทำบุญแล้ว ต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะสร้างเสร็จ ตอนนี้งบประมาณที่เคยตั้งไว้ 150 ล้านบาท ก็ได้ให้ตัดลดลงเหลือประมาณ 25 ล้านบาทเสร็จภายนอก เพราะอาตมาเกรงใจญาติโยมมาก เห็นญาติโยมลำบากขัดสนในวิกฤตโควิด-19 แต่คนที่ทราบข่าวก็ยังอยากร่วมทำบุญมี 20 บาทก็โอนมาจนถึงหลักหมื่น ทุกคนไม่ละทิ้งบุญ อยากให้ทำบุญเท่าที่ทำได้ จะมากจะน้อยไม่ใช่ปัญหา และที่เคยวางแผนไว้ว่าจะปักหมุดเสาเข็มตั้งแต่วันที่ 29-30 พฤษภาคม ก็เลื่อนมาเรื่อยเปลี่ยนเป็น 3-4 กรกฎาคม ก็เลื่อนอีก เพราะอยู่ในช่วงระบาดของโรคโควิด-19 ตอนนี้ก็ตั้งเป้ากำหนดไว้ว่าเป็นวันที่ 4-5 กันยายน ซึ่งเป็นวันที่ญาติโยมโนนกุดลมมาจัดงานประจำปีทุกปี ปี 2561 เทเสาอโศก ปี 2562 เอาหัวสิงขึ้นสู่ยอดเสาอโศก ปี 2563 สร้างโรงมหรสพ ปี 2564 ปักหมุดสร้างมหาสถูปสารจี ตั้งใจว่าจะเทเสาเข็มแต่ไม่รู้ว่าโควิด-19 จะเปิดโอกาสให้ทำได้หรือไม่ ตั้งใจจะให้สารจีที่นี่เป็นต้นแบบสถูปเจดีย์แห่งแรกของชาวพุทธทั่วโลก อยากให้ชาวพุทธทั้งหลายเป็นผู้สื่อคำสอนเบื้องต้นของพระพุทธศาสนา คำสอนที่เป็นแก่นแท้มีสาระให้เป็นพุทธวจนะโดยแท้ ไม่ใช่คำสอนที่มีปรับเพิ่มเติมแต่ง เพราะพระพุทธเจ้าจะสอนเรื่องทุกข์ เรื่องความดับลงแห่งทุกข์มรรคแปดเป็นหลัก สถูปสารจีเป็นสถานที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงพระสมณทูตออกเผยแผ่ศาสนาทั่วโลกทำให้พระพุทธศาสนายังคงเหลืออยู่ในโลกนี้ เราสร้างพระมหาสถูปสารจีเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกหลาน ต่อยอดสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน จึงขอเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาที่รักในความสงบร่มเย็นแห่งจิตวิญญาณ มาร่วมกันสร้างในแผ่นดินไทยถวายเป็นพุทธบูชา เป็นสมบัติของพระศาสนาให้เป็นสมบัติของโลก สร้างจากแรงกายแรงใจของญาติโยม จะเป็นพลังบุญหนุนนำพระกระแสจิตวิญญาณของเราไปสู่ภพภูมิที่ดีในอนาคตต่อไปค่ะ